เฮ้ยเฮียพ่อมึงสัตว์ เฮ้ย เฮ้ย ฮัลโหลจานเน็ตหลุดเน็ตหลุดเน็ตหลุด Do not look back เอ้า มันบอก do not look back ไอ้ ปลา X18 ไอ้สัตว์เอ้ย platform 8คือตะลุงคนเดิมมาว่า platform 8ไอ้สัตว์ เฮียรถไฟญี่ปุ่นเลย feel งี้เลยกลับมาพร้อมกับ platform 8 นะผมเป็นเกมค่ายเดียวเกม Exit 8 นั่นเองที่เราเคยเล่นไปเราต้องจับสิ่งผิดปกติในที่นี่ให้ได้แล้วก็ออกไปจากรถไฟในนี้ให้ได้นะครับผมปะ โหแล้วมันดูยากกว่า Exit 8 อีกนะเนี้ย ของเยอะจัด ลงเล่นโทรศัพท์ ต้นไม้แมวอนิเมะ เกม ซุม อาหาร ตา ต้นไม้แมวเกมโหอย่าบอกต้องนั่งดูป้ายพวกนี้นะ อย่าขยับ ตอนมันสว่าง เฮ้ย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  เฮียพ่อมึงสัตว์เฮียตกใจหมดเด็กดอกแม่งอยู่ดีๆก็โผล่มาเฉยเลยสัตว์มันใช่เกมจับผิดปะเนี่ยไอ้กูถามจริงเถอะ เฮ้ยกูไม่ใช่แล้วกูไม่ใช่แล้วจาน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  จานจานเปิดเอา ฮะ แล้วกูกลับได้ปะ กูอยากรู้ กลับไม่ได้ กูไม่ใช่แล้วว่ะ อ๋อคือกลับไม่ได้ใช่ไหมทำอะไรก็กลับไม่ได้ แต่กูนั่งได้แล้วนั่งเพื่ออะไรอ่ะ เฮ้ยป้ายนี้ป้ายใหม่อะไรอ่ะห้ามไป ในอันคันต่อไป จนกว่าสิ่งแปลกปลอม เฮ้ย ไม่มีเหี้ยอะไรเลยกูเดินต่อดิ ลุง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 หัวขาดไปเลยลุง เฮ้ยลุง ลุงผมไม่ใช่แล้วลุงลุงลุง เฮ้ยกู อะไรวะกูไม่เข้าใจว่ะเกมเชี่ยอะไรวะมันไม่กลับไม่ได้เว้ยคือเราอาจจะต้องดูตรงนี้แล้วเราก็ไปเรื่อยๆเว้ยผมเดานะแนวเอาชีวิตรอด โอเคมันคือแนว survival มันคือแนว survival เว้ยโอเคคือเราก็ต้องไปต่อเรื่อยๆใช่ป่ะ ฮะ ฮะ อะไรมึง
開けてください。誰か。すみません。開けてください。誰か。助けてください。おい。誰かいませんか？誰か。すみません。開けてください。おい。すみません。
บอกอะไรนะหรือเปล่าเนี่ยวะ do not open เนี่ยมันเห็นป่ะมันบอก
開けてください。
do not open ด้วย เฮ้ยเฮ้ย มันต้องรอมันต้องรอ เข้าใจแล้วเราต้อง survival แต่ละด่านไปเรื่อยๆครับ อันไหนไม่มีอะไรก็ไปต่อมั้งเดาอ่ะอุ้ย ไอเด็กดอกไอเด็กดอกอีกแล้วไอเด็กดอกอีกแล้วแชท เฮ้ยมันจะกินกูไหมเนี่ย ลุงนั่งก็ได้ลุง นี่นั่งเป็นเพื่อนกันนั่งเป็นเพื่อนกัน ฮัลโหลสวัสดีนายวันนี้นายไปลงสถานีไหนเนี่ยฉันไปลงชินคันเซ็นอ่ะเฮ้ยชินคันเซ็นเงินเหรอฉันก็เหมือนกันนายไปเที่ยวทำอะไรที่นั่นหรือเปล่าอ๋อฉันไปทำธุรกิจพันล้านนะ เอาเฮีย มันบอกว่าไฟล์มี โหเราต้องไปอุ้ยเกมนี้ทำ เว้ยนี่ตากล้อง smooth อะ smooth อะ smooth จัด smooth จัดเย็นเก้เอาเซลฟี่หน่อยไหมลุงเซลฟี่หน่อยไหมผมนั่งข้างๆเลยมา เฮ้ยเจอกันนะลุงขอบคุณนะขอบคุณนะ เฮ้ยนี่ไงนี่ไง อย่าหันไปมองข้างหลังไอสัตว์มันบอก กูวิ่งไม่ได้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  อ๋อ อ๋อกูหันไปมองตอนนี้ได้ป่าวะ เฮ้ยเกมมันก็ชิวนะเนี่ยเอาจริงมันไม่มีเหี้ยอะไรเลยอะ เฮ้ย ฮัลโหลจานเน็ตหลุดเน็ตหลุดเน็ตหลุด Do not look back เอ้า มันบอก do not look back ไอสัตว์อ๋อเราต้องไปป้ายสุดท้ายได้ เอาเหี้ยกูยังไม่อ่านไปเลยดูดิคือกูจะไม่เดินแล้วกูเปิดประตูแล้วกูยืนนิ่งละ อ่ะมีใครทำเหี้ยอะไรไหมมีใครทำเหี้ยอะไรไหมอ่ะไม่มีกูไป มีใครทำเหี้ยอะไรไหม เฮ้ยวิ่ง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 เอาเหี้ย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 ไปไปไป เอา เฮ้ยกูว่ายน้ำกูว่ายน้ำกูว่ายน้ำ กูรอให้หายสีแดงใช่ไหม ป้ายไม่บอกเลยอ่ะหรือว่าถือว่ามันปกติวะ ปกติแหละเป็นไม่ได้ โอเคโอเค ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรนะขออนุญาตไปนะครับ เฮ้ยเฮ้ยประตูมันเลื่อนๆหรือเปล่านั่นอะ เอ้า ไม่ใช่เหรอวะแชทแต่กูจะรู้ว่าไหนต้องรอไหนไม่ต้องรอมันจะรู้ได้ไงวะ894เอาอีกแล้วเหี้ยดูดิ สี่ คือเฮียเนี่ย มันต้องกด8รอบวะ8รอบเหรอ1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4อะไรวะเฮียหลอกกูทำผิดเหรอ เอาขวไปเอาขวไปเอาคุณว่าได้ออกได้นั่ง เฮียอะไรวะลองช้าๆดูก่อนไหมหรอหรือว่า8ก่อนเหรอ8ก่อนใช่ไหมหรือ4ก่อน4 9 8 1 2 3 4 5 6 7 8กูวนอยู่ที่เดิมป้ายไม่บอกเฮียเลยเลย เฮียอะไรวะ เฮ้ย เอากูไปได้เลยเนี่ยมันไม่รู้อันไหนไปได้อันไหนไปไม่ได้เนี่ย โอ้โห อ๋อกูเข้าใจแล้วเว้ย เห็นป้าผมเดินวน ที่นั่งเยอะแยะลุงเมื่อยหรือเปล่านั่งไหมนั่งเถอะเดี๋ยวตกนะแก่แล้ว อ่ะ ไม่เอาไม่เอานั่งเถอะป้ายมันเขียน Don't look back มึงเห็นนะป้ายเขียน do not อ๋อ อ๋อ อุ้ย โอ้ L4 อยู่ป่ะ L4 อยู่คือเราต้องแบบเดินไปจนกว่าแบบมันจะมีที่อะไรผิดปกติเว้ย เอาแล้วไงสัตว์ เฮ้ยลุง ไปทำเหี้ยตรงนั้นน่ะเปิดประตูให้ลุงเหรอวะกูไม่น่าใช่มั้งเข้ามาเข้ามาเข้ามา มันวิ่งอย่างกับแฟตไอ้สัตว์ รถไฟยังขยับอยู่เลยพวกมึงมาได้ยังไงคืออะไรกูไม่เอาอ่ะกูไม่เอาคืออะไรอ่ะ ป้ายไม่เห็นบอกอะไรเลยกูต้องทำอะไรเนี่ย มันน่ากลัวจริงไอ้เหี้ย ห้ามชนเหรอกูห้ามชน make sense อยู่เออ โอ้โห โอ้น่ากลัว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 เฮีย เอาอีกแล้วไอเด็กเฮียนี่โกโกวาคุซึมิซะโกโกวา โอ้ไอเด็กดอก โอ้โห มึงจะแห่กูปะเนี่ย มึงจะแห่กูปะเนี่ย โอ้โห โอ้ เฮ้ยอะไร เฮ้ยเฮ้ยกูไม่ใช่ละกูไม่ใช่ละแชท เฮ้ย ฮาจิบังได้ไปกินฮาจิบังแล้ว มีมือมีมืออ๋อมันจะปิดแล้วกูค่อยวิ่งเว้ยกูเดา ใช่ไหม แล้วกูทำไงอ่ะหรือกูต้องวิ่งวะ ลงเลยก็เฮียตายดิสัตว์ วิ่งเลยเหรอ500 เมตร เวลา 0.192 วินาที เฮีย ถึงแล้วเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ใช่เหรอวะเฮีย เฮีย เกมหัวควาย แล้วแบบกูว่าฉลาดเนี่ย Big brain แล้วออกไงเนี่ยมันค้างเลยเนี่ยเฮีย เฮ้ยอะไร ใคร Anomaly 14คือเฮียอะไร จบปลอมเหรอเหลืออีก14แบบที่จะไม่ได้เจอไม่รู้ว่ะนี่กูทำไงกูต้องรอใช่ไหมมันคือเฮียอะไรวะ เอ้านิ่งเฉย โอ้เหลือ13 What the อ๋อมันก็แค่กูดูปะวะไม่น่ามีเฮียอะไรปะวะ อ๋อ ไอเฮียนี่อีกแล้วไอสัตว์ ใช่ไหม มันแค่อยากให้กูรู้ว่า มีอันไหนบ้าง เออเนี่ย อุ้ยเหี้ยพ่อมึงตาย อี เนี่ยไม่ตัดเล็บเลยเล็บดำ อ๋อเออใช่ใช่ใช่มันแค่อยากให้มันแค่เราลุก เอออันนี้คือเฮียอะไรอันนี้คือเฮียอะไรวะ โอ้ โอ้ รอลุกเอาเว เออไปแล้วเฮียโอ้ยสัตว์ อันนี้คืออะไรวะไหนสิ้นผิดปกติวะเฮียมึงหรือเปล่าลุง เฮียนั่งคุยที่เดิมเนี่ยไม่มีเฮียอะไรผิดปกติเลยสัตว์ป้ายข้างบนตาดำหมอไหนวะ อุ้ย อุ้ย อีสัตว์ โอ้โหกูจะบ้า ไหนจ้าสิ่งผิดปกติมันไอหัวของลุง อันนี้อีกแล้วเอออันนี้คือเฮียอะไรวะ กูจำได้ว่ากูเปิดไปปุ๊บกูตาย อ๋อ โอเคขอบคุณ Do not get off โอเค อะไรก็ได้อย่าลง ทำไมเปิดประตูให้กูกูห้ามลงแค่นั้น ไอ้เหี้ยจบแบบปลอมไอ้สัตว์แม่งไม่จบแบบปลอมแบบปลอมในปลอมอีกเย็ดเค What the fuck? What the fuck? กูต้องทำอะไรอ่ะ กูเดินไปเลยเหรอ ว่าไม่ใช่ละ อ๋อชื่อเกมอ๋อชื่อเกมอ๋อกูต้องนั่งกูต้องนั่งกูต้องนั่ง เอาอีกแล้วไงไอ้ตะลุงไม่เงาอีกแล้วไง ลุง หัวขาดแล้วมึงเดินได้เนี่ยไอ้ มึงบ้าไป สู้ชีวิตเลยเฮียสู้กับพวกกูอีกมึงอะ ไปเลยเฮียใครอยู่ก็อยู่ อ๋อไม่ใช่กูต้องรอเลยวะกูต้องรอให้ลุงเขาไอ้นี่ปะวะหรือกูต้องหนีลุงวะ หรือกูรอให้เขาเดินมาจนเขาล้มหรอ เอากูนั่งใกล้ๆเลยอ่ะปะ เฮียแล้วนั่งแล้วหันไม่ได้อีกสัตว์อ๋อหันได้ แล้วกูสกัดขาแม่งไง ไอ้เหี้ยหัวก็ไม่มีเดี๋ยวกูตัดหำทิ้งด้วยปะไม่ต้องมีหัวบนหัวล่างครับลุงอุ้ยได้แล้วไม่ลุงลุงลุง ลุงลุงลุงกูนั่งกูนั่งลุงลุงผมนั่งลุงลุงลุง ผมนั่งลุงลุงลุงเดินเลยลุงลุงลุงอย่ามองลุง ปะไปเดินต่อปะ มันมองเฮียเลยวะแจ๊ด ลุงใจเย็นลุงลุงลุง เฮียสปอนแคมป์ไอ้ลุง ไหนวะสิ่งผิดปกติอุ้ย ตรง ติงนิ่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 งโคตรได้เลยเยี่ยมเกี้ย what the fuck แท้ แม่ไม่เอาอีกแล้ว ไม่เอาอีกแล้ว อ่ะกูนั่งเลย แม่งลุกอีกแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยไปเดิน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 เร็วหน่อยลุงคนอื่นมันต้องแบบ มีงานมีการต้องทำเฮ้ย ไอ้เหี้ย เดินโหคนเมาอีกแล้วเนี่ย กูต้องรอให้มึงเดินออกไปวะ ใจเย็นใจเย็นไม่เป็นไรรอได้รออีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงใกล้ละใกล้ละแม่งใกล้ตายแล้วอีกนิดนึงถ้ากูวิ่งไม่วิ่งไล่ตามกูกูบอกเลยเหี้ยเนี่ยหัวไม่มีแต่ว่ามึงวิ่งเร็วจัดอะไปเร็วไป ไปแม่งเดินชนประตูหัวไม่มีมันหาประตูไม่มันหาที่จับไม่ได้เหี้ย กูไปแล้วเฮียไปแล้วสัตว์เหลือเดียวเหลือเดียว สนุกดีนะพี่แม่นี่อัน แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย ฮะ จบแล้ว ไม่ part แรกอะสนุกตรงที่แบบว่าเราต้องเล่นจริงๆอะอันนี้มัน part ที่เหลือคือแบบมันแค่ให้เราเห็นว่ามีอะไรที่เราพลาดไปบ้างมั้งพี่เดานะก็ถือว่าได้อยู่ กูได้ออกมาแล้วไปครับไปครับไอ้เหี้ยแม่งเหมือนที่ญี่ปุ่นเลยเนี่ยโคตรไปเอ้ย เหมือนเลยอะเหมือนเลยอะเหมือนเลยอะ อะไร Exit 8 ไอ้สัตว์อย่าบอกกูนะ กูเล่นไปแล้วใช่ไหม อย่าให้กูเล่นอีกเลย อ๋อเราต้องเล่นอันนี้ก่อนที่จะไปเล่น Exit 8 แต่เราเล่น Exit 8 ก่อนโอ้ แม่งต่อเนื่องว่ะแม่งเป็นเนื้อเรื่องเหี้ยอะไร
まもなく8番。
ยังไม่จบอ่ะ กูจบแล้วแหละกูมันจบแล้วปะไอ้สัตว์เฮ้ยเกมมันทำดีว่ะคือตอนแรกๆมันแค่ไม่เข้าใจไงตอนแรกๆมันแค่ไม่เข้าใจว่ามันต้องทำเหี้ยอะไรบ้าง Exit 8 กูว่ามันกว่าถ้าให้เรื่องนะผมรู้สึกว่า Exit 8 สนุกกว่านี้เพราะนี่มันเกมแรกด้วยมั้งก็เลยมันเขาเรียกว่าอะไรวะมันไอ้นี่ไงไม่ได้ทำดีเท่า Exit 8 Exit 8 สนุกกว่าอันนี้ออกหลัง Exit 8 หรอ โอ้โห โอเคไม่รู้ว่า Exit 8 สำหรับกูทำดีกว่าวะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณด้วยครับในคลิปนี้เราทุก sub ทุก bit ทุก follow ทุก donation ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยใครมีเรียนใครมีทำงานอะไรก็ไว้เอาก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้แล้วไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ Good night.